สบายดีทุกคน วันนี้ก็ยินดีต้อนรับช่องน้องมนาสาวลาวเช่นเก่าเช่นเคยค่ะทุกคน ใครใคร วันนี้ก็เราจะไปตลาดค่ะทุกคนเราจะเดินแพะแก้ว หืม มาปะ ตอนนี้ก็ฝนจะตกแล้วเราจะไปเซเว่นค่ะทุกคน นี่ชงน้องเขากลับบ้าน พี่เขาไปหรือเปล่า ฮะ เขาทำอะไร
ไม่รู้เขาผัก
พี่ก็ไปไหม
ไปขึ้นเลย
ไปตลาดบางบอนหนึ่ง ไปให้กันลงเถอะนะเด้อ
ลงแหละ
เรื่องชิเจ นั่งได้หรือเปล่า นั่งแท็กซี่ กี่คนนะ
ห้าคนตรงนี้
ห้าคน ตรงนี้ห้า
ตรงนี้ห้าคน
หกเจ็ดคนป้า เรานั่งได้ห้าคนค่ะทุกคน รู้สึกยังไง
รู้สึกว่าอึดอัด
สบายดี
ห้าคน ใช่ดีเนาะ
สบายดีพี่สาว
สวัสดีทุกคน
ชีเจ ลงชีเจ
ยังไม่ถึงค่ะ
ใช่ใช่ เลี้ยวซ้ายไปตลาดบางบอนหนึ่ง หนูลงซีเจ
ไปเลย
นี่วันนี้ก็รถแบบว่า
เอาเอาเลยนะ
ฝนก็จะตกแล้ว ฝนจะตก เขากล้องนี้เขากล้องมามามา
ยังไม่
ยังไม่ถึงแป๊บนึง
ข้างหน้าบ๊ายบาย เออเดี๋ยวนะ
ช่างคนจะไปฉันน่าจะ
เดี๋ยวนะไม่ได้ทาสเต็ก
บ่เป็นยัง ซื้อน้ำยา นี่เอาแบบนี้หอม หอมจริงนะเด่น เอาแบบไหน
ยาขนม
ฮะ
นี่มันยาขนม
หอม
เอาแบบไหนก็เอา
หรือว่าแบบนี้ แบบนี้เคยใช้วะ
เคยเคยใช้ไหม เนี่ยเคยเคย
แบบนี้จะบ่เคยใช้
เคยไม่เคยใช้เคยใช้ ซื้อในร้านค้าทงเล็ก
ไม่รู้เราจะเอาอันไหน
ๆไม่ได้ไปซื้อโฟมล้างหน้า
ไปซื้อน้ำยาก่อนไป ไปไปเดินมาทางเนี้ย โอเคค่ะทุกคนเราจะซื้อของก่อนนะ ป้ามีของหลายแท้ มีกระเจ้าขายหมวกนำเดือน นี่มีที่รีดผม มีที่ไดร์ผม
ที่
แปดสิบบาท จะลองใช้เบิ่ง
อืมเหมือนใช่ อ่ะกำลังใส่
งามเด้ คือกับกางเกงนี่ ยุงกัด
เฮ้ย
ฮะ
อะไรนะ
ดี คือเด้เดือน
สวยนะ มีสีดำ
สีเหลืองนี่ก็งาม เออ นี่สี่สิบบาทของเด็ก
<coughs> ก็สวย
ซีเจมีทุกอย่างนะ เดินมาดูลิปสติก ไปเดี๋ยวเราซื้อของก่อนเนาะ
นี่ไปซื้อกันนะใส่อันนี้
ซื้ออะไร
โอ้มีสามอัน
ไปไปเดี๋ยวไปซื้อของก่อนเดี๋ยวค่อยอันนี้
คือโฟมล้างหน้าค่ะ
ยี่ห้อหยัง
ไม่รู้
นี่ได้ด็อกเตอร์มนตรีบ่มีเนาะ
ไม่มี
ด็อกเตอร์มนตรี
มีแต่ใบบัวบก โฟม
ไรบกมี ไปเบิ่งตรงนี้ปะ ลิปสติกบ่มีปะ เดิน อันลิปมันเจ้าใส่เด้
สีแดง
บอสตรอเบอรี่
สตรอเบอรี่สตรอเบอรี่
มันเป็นน้ำอะนะ
อยู่ฝั่งนี้ <coughs> เดี๋ยวค่อยหาให้
นี่ปะ สตรอเบอรี่ มีของแบบลายแห้งแต่ว่า ก็อยากได้เป็นน้ำ เดี๋ยวเราสอกหาเนี่ยซื้อก่อนเด้อทุกคนเดี๋ยวค่อย
นี่ไง
กลับบ้านไม่ได้ รอรถ ห้าโมงแล้ว ได้อะไรบ้าง เข้าเซเว่น ไม่มีรถแล้วทุกคน ฝนก็ตก ไปดีเด้อพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ถึงบ้านแล้วฝนตกนะเดิน
ตอบ
ฝนตกนู่นหนูนาเดินไปก็เลยไม่ได้ถ่ายค่ะ แล้วตอนนี้ก็เราถึงบ้าน คุณครูแล้วเนี่ยเราซื้อของ
ไม่ร้อง
เนี่ยเราจะไปดูน้องก่อน
เนื้อกระเนื้อเท้าเนื้อเท้า
ลองหา เปิดไพ่เปิดไพ่
ขายเนื้อเท้าเท้า
เออ เปิดไพ่ ผู้
เปิดที่ไหน
สวัสดีค่ะ จิวดิว เปิดเปิดเลยนู่นน่ะ
ค่ะ
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปดูน้องก่อน เขาจะกินอาหารไม่รู้
เรียนอาทิตย์สิบโมงไปมานอน
เออสองทุ่มก็ได้ เนี่ยทุกคน ผู้เปียกเพราะว่าหนูนาไม่สบายค่ะทุกคน
โอ้
เป็นไข้หวัด ไอกลางคืนตัวพร้อมเลยเนี่ย หนูนาไม่ได้ถ่ายคลิปนานนาน สบายดีเด้อ เดี๋ยวเราถึงบ้านแล้ว ไม่รู้ว่าเดือน
ยาย
จะเออยู่ตรงนอน
เรียนอยู่กับหมา
เรียนอยู่มา อากาศเป็นยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะลูก
เดือนก็ไม่สบาย ฝนก็ตกแบบตกอากาศมันร้อนค่ะทุกคน เดี๋ยวดูนาจะเป็นกล้องให้ดูโน่นฝนตกดอกสวยมากเลยทุกคน คิดถึงบ้านมากเลยเห็นดอกดอกกุหลาบเนี่ย อันนี้ก็ประมาณห้าโมง ห้าโมง กด
มัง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 
โอ้ มาเร็วๆ
ไม่มาแล้ว ไม่อยากมาแล้ว
มาเร็วๆมานี่มานี่ มานี่มาหมุนตัว เข้าไป มานี่มานี่มามามา เออ จบ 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 no
เรามา มานี่มา นั่งลง นั่งลงค่ะ
มานี่ชโนมานี่ มาหาหน่อย
ไม่อยากมา
ไม่อยากมาเราแกงครู
โทรมา โทรมาเร็ว มาเร็วมาเร็ว
จะเอ๋
มาเร็วมาเร็ว เฮ้อ
จะเอ๋ มานี่
สโนว์ไปไหน
คนก็ตกสโนไปนู่นเลยเดี๋ยวชนกันแหละ ชนกันแหละ
สโนว์นั่น
ชโนชโนมาลูกมาชโนครับชโนมานี่มานี่ชโน พูพูพู พูชโนชโนครับชโนครับชโนชโน ภูมานี่ เออกับ ฝนตกค่ะพี่น้อง กลับบ้านไม่ได้ ไม่เปียก เออฝนตกแรงมากเลย ฝนตกฝนตกภูภู เรากลับบ้านไม่ได้ เออ ไปไหนอะ ภูภู เมียงเมียงเมียงสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ถึงหกโมงแล้ว โอเคค่ะทุกคน คลิปก็จบเพียงเท่านี้เด้อขอลาไปตัวไปก่อนเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามน้องให้เด้อเพื่อเป็นกำลังใจ บ๊ายบาย